เราอยากจะรู้ว่าราคาบ้านนั้นเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไร เป็นเรื่องที่น่าสนใจไม่น้อยนะครับ ท่านเชื่อไหมครับใน ประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยที่เราบอกว่าเนี่ยโอ้โหเขาติดโควิดกันงอมแงมนะครับประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากร นะแถมบางคลิปมีบอกว่าเนี่ยนะครับว่าสงสัยอเมริกาเนี่ยจะล่มจมล้มละลายมองนั้น แต่ว่าจากสถิติของประเทศสหรัฐอเมริกาเมื่อปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับปีหกสามเนี่ยนะ ราคาบ้านกลับเพิ่มขึ้นนะครับ เพิ่มขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ไหมครับมากกว่านั้น สิบเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่าครับมากกว่านั้นครับ สิบสองเปอร์เซ็นต์ แน่ หนึ่งปีนะตั้งแต่มกราคมปีหกสามถึงมกราคมปีหกสี่สิ้นเดือนมกราคมหกสามถึงสิ้นเดือนมกราคมหกสี่เนี่ยครับราคาบ้านเพิ่มขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ เหลือเชื่อไหมครับ นะบางคนบอกว่าเอ๊ะเป็นเพราะอะไรเนาะอ้าวก็เศรษฐกิจเขายังเติบโตครับ มีโควิดเขายังทำงานครับนะเขายังทำอะไรต่างๆประเทศก็เลยเจริญรุ่งเรืองครับของเรานี่ห้ามนู่นห้ามนี่ คนที่ประชาชนคนเล็กคนน้อยไม่มีงานทำขายข้าวแกงก็ไม่ได้ขายนู่นขายนี่ก็ไม่ได้เจ๊งกันใหญ่เลยครับของเขานี่เติบโตสวนกระแสถึงแม้จะมีโควิดก็ตามเนี่ยครับ อ่ะทีนี้บ้านเราล่ะเป็นอย่างไรราคาบ้านขึ้นหรือลงนะครับมีสถิติอยู่หลายเรื่องที่เราควรจะมาดูเนี่ยครับว่าขึ้นหรือลงมันเป็นแบบไหนบ้าง อันแรกเนี่ยเป็นตารางที่ให้ดูอันนี้เนี่ยนะครับอันนี้เป็นบ้านในโครงการ ของผู้ประกอบการพัฒนาที่ดินที่ยังขายอยู่ในท้องตลาดนะครับอันนี้เขาเขียนว่า price changes of housing units in the บี เอ็ม อาร์ นะครับอันนี้เป็นอยู่ในโครงการจัดสรรของ โครงการเอกชนทั้งหลายนะครับของราชการซึ่งเป็นส่วนน้อยมากเนี่ยไม่นับนะครับและขณะเดียวกันเนี่ยถ้าเกิดเป็นบ้านที่ชาวบ้านซื้อขายกันเองไม่นับนะครับเอาเฉพาะบ้านที่อยู่ในมือผู้ประกอบการเราไปสำรวจดูเมื่อ กลางเดือน มิถุนายนกลางเดือนมาเรียกว่ากลางปีสองพันหกสิบสามเนี่ยครับ มาเทียบกับสิ้นปีสองพันหกสิบสามนะราคามันมีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างนะครับปรากฏว่านี่ครับราคาลดลงครับนะครับลดลงกี่เปอร์เซ็นต์นะครับนะปรากฏว่านี่ครับราคาลดลง สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับที่ผมวงเอาไว้นะกำลังวงสีแดงๆไว้เนี่ยลดลง สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ คือมีเพิ่มขึ้นเหมือนกันนะครับมีเพิ่มขึ้น หกเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มี ลดลง สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็คงที่ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยครับคงที่มีอยู่ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคือส่วนมากก็ยังคงที่นะครับแต่ว่าโดยแนวโน้มแล้วลดลง สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับในขณะที่อเมริการาคาบ้านเพิ่มขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่ครึ่งปีนะครับแต่ถ้าเกิดดูครึ่งปีแรกนะครับก็คือณกลางปี สองพันหกสิบสาม นะครับเทียบกับ สิ้นปีสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะครับก็ยังลดไปอีก สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นตลอดทั้งปีหกสามเนี่ย ราคาบ้านในมือผู้ประกอบการเนี่ยยอมที่จะ ลดราคา เจ็ดเปอร์เซ็นต์ สถิติรวมแล้ว สามจุดห้า กับ สามจุดห้า เป็น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ โดยคร่าวๆนะครับนี่คือการเปลี่ยนแปลงราคาบ้านในฐานที่ลดลง แต่อเมริกาบ้านเพิ่มขึ้นนะครับนะนี่คือเป็นอย่างนั้นท่านเชื่อไหมครับในสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับนะอย่างเช่นแถวนิวยอร์กเนี่ยที่เราบอกว่าติดเชื้อกันเต็มไปหมดเลยเนี่ยครับโรงพยาบาลไม่พออะไรต่างๆที่แบบดราม่ากันเนี่ยครับ ปรากฏว่าถ้าเราเปิดบ้านขายเนี่ยเราเราติดป้ายว่าจะขายบ้านเนี่ยนะครับ มีคนซื้อภายในเวลาเท่าไหร่ครับ สามเดือน หกเดือน สามเดือนน้อยกว่านั้นครับเดือนเดียวน้อยกว่านั้นครับ ประมาณครึ่งเดือนเองมีคนซื้อแล้วโอ้โหมันจะซื้ออะไรกันนักหนานะครับเป็นอย่างนั้น นะเพราะว่าเศรษฐกิจเขาดีใช่ไหมครับก็เลยมีคนซื้อบ้าน แต่ที่เมืองไทยเราเนี่ยประกาศไปเถอะสามเดือนสามเดือนหกเดือนยังไม่รู้มีคนซื้อหรือเปล่าบางทีอาจจะเป็นปียิ่งถ้าเป็นบ้านทางสามแพร่งนะอาจจะหลายปีเป็นต้น นี่คือภาวะที่บ้านเราเป็นอย่างนี้นะครับ ทีนี้ตารางที่ให้ดูอันนี้เนี่ยมันเป็นตารางที่อยู่ในมือของผู้ประกอบการพัฒนาที่ดินนะฮะเรามาดูตารางถัดไปนะครับอันนี้เป็นบ้านที่ ซื้อขายไปเรียบร้อยแล้วมีคนเข้าอยู่แล้วเนี่ยนะครับเราก็ทำสถิติมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง นะจนถึงสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยนะมีบ้านราคาขึ้นแล้วก็ลงแล้วก็ขึ้นเป็นวัฏจักรนะเป็นไซเคิลหรือเรียกว่าเป็นวัฏจักรวัฏสงสารอย่างนี้เป็นต้นนะครับ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยถ้าเป็นบ้านราคาถูกๆนะครับอย่างเช่นคอนโดราคาถูกๆเส้นสีเทาๆเนี่ยนะครับนะเดี๋ยวขออนุญาตให้ดูนิดหนึ่งเนี่ยครับนะเส้นนี้นะครับ เนี่ยครับเส้นสีเทาๆเนี่ยครับที่ไฮไลท์ไว้เนี่ยนะครับกลุ่มนี้คือบ้านพวกคอนโดราคาถูกๆนะครับอย่างเช่นปลาทองเมืองทองช้างทองประมาณสักไม่กี่แสนจนถึงไม่กี่เรียกว่าน้อยกว่าหนึ่งล้านบาทต่อยูนิตเนี่ยนะครับปรากฏว่ากลุ่มนี้ลงแล้วไม่เคยขึ้นแล้ว ลงแล้วไม่เคยขึ้นแปลกไหม ราคาบ้านลงแต่ไม่เคยขึ้น นะอันนี้เป็นเพราะว่ามันมีความทรุดโทรมครับ นะอย่างบ้านโครงการคอนโดถูกๆเนี่ย การเก็บค่าส่วนกลางก็เก็บได้ได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับแล้วก็ ค่าบำรุงดูแลลิฟต์อะไรต่างๆเนี่ยก็ดูแลไม่ค่อยดีคนก็ไม่ค่อยอยากจะอยู่ย้ายออกไปบ้างอะไรต่างๆเนี่ยครับดูแล้วอยู่ไปไม่ค่อยสบายใจไม่ค่อยปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินนะครับราคาบ้านก็เลย ไม่ขึ้นนะครับหรืออาจจะลดลงไปด้วยซ้ำไปนี่คือปัญหาสำคัญนะครับดังนั้นเลยไปซื้อบ้านในโครงการไหนต้องดูให้ดีๆนะครับว่าโครงการนั้นๆเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับ อ่ะทีนี้เรามาดูในแง่มุมหนึ่ง ในแง่มุมของ บ้านที่เพิ่งสร้างเสร็จอย่างเช่นคอนโดที่เพิ่งสร้างสร้างเสร็จมาปีสองปีสามปีเนี่ยครับนะไม่เกินสามปีนะครับที่มีคนซื้อไปเรียบร้อยแล้วนะครับคนซื้อไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยปรากฏว่าพวกนี้เนี่ยราคาไม่เปลี่ยนแปลงเท่าไหร่นะครับติดลบไปนิดๆหน่อยๆไม่มากนักนะเรียกว่าไม่มีอะไรที่เป็นนัยยะสำคัญไม่มีอะไรที่เป็น significant หรือมีนัยยะสำคัญคือราคาที่ซื้อมาเมื่อ สองสามปีที่แล้วนะครับกับราคาตอนนี้เท่ากัน จริงๆก็ถือว่าขาดทุนกำไรนะนะเท่ากันเนี่ยนะครับแต่ไม่ลดนะครับนะอาจจะลดเป็นนิดหน่อยอาจจะมีบ้างนะแต่ถ้าเป็นบ้านมือสองเก่าๆเนี่ยครับยี่สิบปีเนี่ยราคาไม่ลดหรอกครับ เนี่ยเพราะมันถูกกว่าราคาท้องตลาดอยู่แล้วคือถ้าบ้านใหม่ในท้องตลาดที่เพิ่งเปิดตัวเพิ่งขายกันได้และมีคนเข้าไปอยู่แล้วเนี่ยครับเพิ่งซื้อกันไปหยกๆเพิ่งสร้างเสร็จอาจจะใช้เวลาอาจจะเรียกว่า อาจจะ ขายเนี่ยนะครับราคาเนี่ย คงที่นะครับไม่ค่อยลดลดนิดหน่อยนะครับแต่ถ้าเป็นบ้านมือสองเนี่ยอายุ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีเนี่ยราคาจะน้อยกว่า นะบ้านมือหนึ่งเนี่ยประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ บางที่นะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็มี นะดังนั้นเนี่ยพวกนี้นี่ราคามันถูกกว่าอยู่แล้วนะมันก็เลยไม่มีผลกระทบเท่าไหร่นะแต่โดยรวมๆแล้วเนี่ยราคาบ้านบ้านเรานั้นเนี่ยไม่เคยขึ้นนะครับหรืออาจจะติดลบนะโดยเฉพาะบ้านมือหนึ่งของผู้ประกอบการพัฒนาที่ดินเนี่ยครับยอมตัดอวัยวะเพื่อรักษาชีวิตยอมขาดทุนกำไรบ้างยอมอะไรต่างๆเนี่ยครับเพราะภาวะขณะนี้ต้องเร่งระบายสินค้านะครับนี่คือความจริงที่เราพึงจะทราบเนี่ยครับดังนั้นตลาดวันนี้จึงเป็นตลาดของผู้ซื้อผู้ซื้อสามารถที่จะต่อรองราคาได้ แต่บางครั้งเนี่ยครับปรากฏว่าผู้ซื้อเนี่ยนะครับนะผู้ขายเนี่ยเขาก็ยินดีจะขายนะครับบอกว่าค่าโอนค่าธรรมเนียมโอนทั้งหลายเนี่ยภาษีทั้งหลายเนี่ยปกติแล้วคนละครึ่งกับ ผู้ซื้อและผู้ขายนะครับ แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยแต่หลังจากนั้นมาเนี่ยครับเศรษฐกิจไม่ค่อยดีเนี่ยนะผู้ประกอบการพัฒนาที่ดินยินดีจะออกค่าโอนให้หมดเลยขอให้รีบมาโอนไปด่วนนะครับยิ่งกว่านั้นนะครับบางแห่งยังช่วยจ่ายค่าจดจำนองคือค่าจดจำนองนี่ไม่ได้เป็นภาระอะไรของผู้ประกอบการพัฒนาที่ดินเลยนะครับก็คือระหว่างคนที่ซื้อบ้านไปในโครงการบ้านจัดสรรนั้นหรือคอนโดนั้นเนี่ยไปตกลงกับธนาคารว่าจะไปกู้เงินนะฮะพอไป ไปกู้เงินต้องไปจดจำนองไม่ได้ซื้อเงินสดเนี่ยนะครับต้องมีค่าจดจำนองอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นี้ปรากฏว่าผู้ประกอบการพัฒนาที่ดินยินดีออกให้เพื่อจะได้ขายบ้านออกไปได้ยกภูเขาออกจากอกนั่นเองนะแต่โชคดีเหมือนกันนะครับที่ในภายหลังมาเนี่ยในปีหกสี่มาเนี่ยครับรัฐบาลนะบอกว่าต่อไปนี้นะค่าภาษีและค่าธรรมเนียมโอนเนี่ยนะครับแล้วก็เนี่ยค่าจดจำนองพวกนี้เนี่ยครับรัฐบาลจะออกให้โดยลดค่าธรรมเนียมโอนเหลือแค่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คือแทบจะไม่ต้องเสียว่างั้น นะครับ แล้วก็ค่าจดจำนองอะไรต่างๆเนี่ยครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็เหลือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เช่นบ้านหลังละล้านเนี่ยนะถ้าเสีย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต้องเสียหมื่นหนึ่งนะ หมื่นหนึ่งเนี่ยไปเลี้ยงฉลองกันได้ใช่ไหมครับรัฐบาลบอกจะเก็บแค่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คือเก็บแค่หนึ่งร้อยบาท จากล้านหนึ่งเก็บแค่ร้อยเดียวอย่างนี้รัฐบาลบอกว่าให้ผู้ประกอบการหรือว่าชาวบ้านเขายินดีเสียเพราะเสียแค่นิดเดียวใช่ไหมครับไอ้กรณีอย่างนี้นี่แสดงว่าเนี่ยราคาบ้านเนี่ยนะครับมันไม่ค่อย work เท่าไหร่มันไม่ค่อยขึ้นนะครับรัฐบาลก็ อยากจะช่วยสนับสนุนแต่เป็นการสนับสนุนกับผู้ประกอบการรายใหญ่นั่นเองนะครับดังนั้นโดยสรุปแล้วเนี่ยราคาบ้านในกรุงเทพนั้นเนี่ยไม่ได้เพิ่มขึ้นนะครับในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมาแต่ว่าในประเทศที่เขาเจริญเติบโตดีเนี่ยครับที่เมืองจีนราคาบ้านเพิ่มขึ้นครับที่สิงคโปร์ราคาบ้านก็เพิ่มขึ้นที่ออสเตรเลียราคาบ้านก็เพิ่มขึ้นที่ฮ่องกงอาจจะไม่เพิ่มนะครับเพราะว่าเขาที่นั่นอาจจะวุ่นวายหน่อยแต่ราคาเท่าเดิมนะครับที่สหรัฐอเมริกาเพิ่มขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะที่ประเทศอังกฤษก็เพิ่มขึ้นมา เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ ปีนึงเนี่ยครับขนาดเขาติดโควิดกันเยอะแยะก็ตามนะครับดังนั้นนี่เป็นอุทาหรณ์อย่างหนึ่งว่าอย่าไปกลัวโควิดมากจนไม่ใช่ไม่ได้ทำงานถ้าไม่ได้ทำงานนี่แย่แน่เลยครับเศรษฐกิจแย่แน่ราคาบ้านตกแน่นอน นี่คือสิ่งที่เราควรจะรู้นะครับเราจะรู้สิ่งต่างๆเหล่านี้ได้เนี่ยต้องมาจากการสำรวจและผู้ที่ไปสำรวจให้เห็นกับตาเลยเนี่ยครับก็คือศูนย์ข้อมูลวิจัยและประเมินค่าอสังหาริมทรัพย์ไทยบริษัท Agency for Real Estate Affairs ซึ่งผมเองเนี่ยนะครับเป็นประธาน ของศูนย์ข้อมูลแห่งนี้นะครับอยากจะรู้ข้อมูลจริงๆเนี่ยครับเพื่อประกอบการวางแผนพัฒนาที่ดินนะวางแผนในการ จัดทำนโยบายและแผนใดๆก็ตามเนี่ยนะครับที่ศูนย์ข้อมูลแห่งนี้มีข้อมูลให้ท่านอย่างเต็มที่ครับ
ดูจบแล้วอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพียงเท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดข่าวสารและสาระดีๆทางด้านอสังหาริมทรัพย์กันนะคะ